เปลี่ยนจากสาวโสดเป็นสาวสุดฮอตด้วยวิธีนี้ข้อหนึ่ง up look ให้สดใส การที่สาวๆนะคะ อยากที่จะทำให้ผู้ชายนะคะ เขาประทับใจคุณตั้งแต่แรกพบ แล้วก็สะดุดตาสะดุดใจคุณตั้งแต่แรกพบ คุณต้อง up look ตัวเองนะคะ ให้สดใสทั้งภายในและภายนอก ภายนอกนะคะ คุณต้องดูแลรูปร่างร่างกายของคุณเนี่ยให้ดูดีอยู่เสมอ โดยการที่คุณไปออกกำลังกาย ไปเข้าฟิตเนสใช่ไหมคะ แล้วก็ ผิวพรรณเนี่ยก็ต้องบำรุงให้ดีนะคะ พยายามที่กินอาหารที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะ แต่งตัวให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยหรือว่าแต่งตัวให้เข้ากับบุคลิกภาพของคุณนั่นเอง แต่งหน้าให้ถูกต้องตามกาลเทศะนะคะ แค่นี้เองคุณก็เปลี่ยนจากสาวโสดที่แบบว่าไม่มีใครมาจีบเลยเป็นสาวที่สุดฮอตมีหนุ่มๆมารุมจีบมาขอเบอร์โทรอยากทำความรู้จักกับคุณมากมาย ข้อสองนะคะ ปรับอารมณ์ให้ดีนะคะ ยิ้มให้เก่งหัวเราะให้ง่ายนะคะ ไม่ว่าใครนะคะก็อยากอยู่ใกล้กับผู้หญิงที่อารมณ์ดีนะคะ หัวเราะยิ้มเก่ง มีคลื่นพลังงานแบบว่าความสุขอยู่ตลอดเวลา ผู้ชายนะคะเขาอยากอยู่ใกล้ผู้หญิงที่หัวเราะง่ายๆนะคะ เพราะว่าเขาจะรู้สึกมีความสุขด้วยแล้วเขาเขาเนี่ยก็จะมีคลื่นพลังงานที่บวกตามไปด้วย แต่ถ้าคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงที่สวยนะคะ แต่คุณเนี่ยชอบทำหน้าบึ้งตึงเครียดโกรธง่ายนะคะ ไม่มีผู้ชายคนไหนอยากอยู่ใกล้นะคะ เพราะเขาอยู่ด้วยแล้วเขาไม่มีความสุข เขาอยู่ด้วยแล้วเขาเบื่อ เขาเครียด ดังนั้นสาวๆคนไหนนะคะ ที่ไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยหัวเราะเลยก็พยายามปรับพลังงานของคุณนะคะ ให้เป็นพลังงานแห่งความสดใสร่าเริง ยิ้มให้ง่ายๆนะคะ หัวเราะเก่งๆ แค่นี้เอง คุณก็สามารถสะดุดตาสะดุดใจชายหนุ่มได้แล้วนะคะ ข้อสามออกไปเจอผู้คนใหม่ๆ เมื่อปรับพลังงานให้หัวเราะร่าเริงแล้ว อัพลุคให้สดใสร่าเริงแล้วใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าคุณจะนั่งอยู่แต่ในบ้านไม่ออกไปไหนมาไหนเลย แล้วคุณจะเจอหนุ่มๆ หรือว่าคนที่ตรงสเปคตรงใจคุณได้อย่างไรนะคะ ดังนั้นคุณต้องออกไปเจอโลกกว้างบ้าง ออกไปเจอผู้คนใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นไปเข้าคอร์สสัมมนาบ้าง หรือว่าไปลงเรียนคอร์สทำอาหารบ้าง เพราะว่าคุณจะมีโอกาสเจอผู้คนอยู่ในนั้นใช่ไหมคะ หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นเนื้อคู่ในอนาคตของคุณก็เป็นได้นะคะ ข้อสี่อย่าไล่ตามผู้ชายนะคะ เมื่อคุณเนี่ยเจอหนุ่มที่ตรงสเปคคุณแล้วนะคะ คุณเนี่ยอย่าได้แบบว่ากระดีกระดากระตือรือร้นทำให้เขารู้ว่าคุณชอบเขามากนะคะ คุณต้องคีปลุคของคุณโดยการที่คุณแบบว่าเอ่อไม่ต้องโทรหาเขาบ่อยนะคะ ปล่อยให้เขาเนี่ยเป็นฝ่ายที่ไล่ล่าโทรมาหาคุณเอง ส่งข้อความมาหาคุณอยากนัดเจอคุณเองนะคะ แค่นี้คุณก็สามารถเป็นสาวสุดฮอตพราวเสน่ห์ได้แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะชอบเขามากแค่ไหนก็ตาม คุณอย่าได้พยายามทำให้เขารู้นะคะว่าคุณชอบคุณมาก คุณชอบเขามากหรือว่าเขาเป็นหนุ่มในสเปคของคุณมากนะคะ ข้อห้านะคะ อย่าจับปลาหลายมือ เมื่อคุณเจอหนุ่มที่ตรงสเปคคุณแล้ว คุณชอบเขาและเขาก็ชอบคุณด้วย คุณต้องคบแค่คนคนเดียวนะคะ คุณต้องซื่อสัตย์กับคนที่คุณคบเพียงแค่คนคนเดียว ไม่ใช่ว่าคบเผื่อเลือกหรือว่า นัดเดทผู้ชายหลายคนนะคะ ซึ่งถ้าหนุ่มๆนะคะเขาจับได้ว่าคุณคบผู้ชายหลายคนเมื่อนั้นนะคะเขาจะเกิดความสงสัยเกิดความคิดในใจว่าอุ๊ยฉันจะเลือกผู้หญิงคนนี้มาเป็นแฟนหรือว่ามาเป็นคู่ชีวิตในอนาคตได้อย่างไรแค่นี้ก็ไม่ซื่อสัตย์แล้วดังนั้นคบใครก็คบทีละคนนะคะจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและนี่ก็คือวิธีการนะคะที่จะเปลี่ยนจากคุณเนี่ยจากสาวที่เป็นสาวโสดเลยไม่มีใครมาจีบเป็นสาวสุดฮอตสาวพราวเสน่ห์ลองเอาวิธีการของครูนุชเนี่ยไปใช้ดูนะคะรับรองได้ผลแน่นอน